เข้าสวนคือเก่าแหละเนาะค่ะ เฮาสิมาปลูกอันผักกาดดอกเนาะค่ะนี่ ไปซื้อพันธุ์มันมา หม่องที่เฮาเตรียมดินไว้แล้วล่ะค่ะนี่ อันนี้ผักกาดดอก ผักกาดดอกใหญ่พะนะเขาว่ากะหล่ำดอก บ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอาค่ะสิพามาปลูก นี่ ไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ กล้าไว้ซะก่อนค่ะ กล้าไว้ซะก่อน พอได้อัน แปะซะก่อน นี่ โอ้ สิบบาท สิบห้าบาทหนึ่งก็คือมาได้หน่อยค่ะ กระโดดกระแดกขายผัก อันนี้แล้วแล้วเฮาก็สิเอาฝุ่นใส่นะคะเนาะ ฝุ่นใส่กลบหน้า กลบหน้าเขา เขาได้ ฝุ่นนี่ก็ฝุ่นขี้ควายเนาะค่ะเนาะ ฝุ่นคอก ปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ เฮาสิมาเพาะเมล็ดน้อย ไอ้ต้นน้อยมันก่อน พันธุ์มันซะก่อน พอได้เอาไปแปะ ก็สิผสมเฟืองจักหน่อยเนาะค่ะนี่เนาะ ผสมฟางจักหน่อย ขี้ฝุ่น ขี้ฝอยบ้านเฮา ปลูกผัก ผักอินทรีย์ ผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ กล้าไว้แล้ว ส่วนทางนี้ที่ยังเหลือเฮาก็สิเอาอัน ผักอันอย่างอื่นมาแปะเนาะค่ะเนาะ มาแปะมาปลูก มากะ นี่แล้วเฮาก็สิหดน้ำมัน รอดูสักประมาณ สี่ห้ามื้อเนาะค่ะเนาะ สี่ห้าวัน แล้วเราจะมาติดตามผลว่ามันจะเกิดดีบ่ เกิดงามบ่เนาะค่ะเนาะ
หลังจากที่เราปลูกผักแปลงนั้นเสร็จแล้ว ไอ้ฝุ่นที่เหลือเนาะค่ะ เราก็จะมาโรยหนานผักเขียวปลีหนานนี้เนาะค่ะเนาะ อั่น เพราะว่าหนานนี้บ่ทันได้โรยฝุ่นจักเที่ยเนาะค่ะ สิได้โรยฝุ่นให้เขาให้มันได้งาม งามไปพร้อมกันเนาะค่ะ ก็ปลูกไว้ท่าแบ่งพี่แบ่งน้องกินคือเก่าล่ะค่ะ ผักมีสี่ใบก็ได้ พอได้ให้พี่ได้น้องกิน พอได้กับของกิน บ่ได้ซื้อเขาเจ้าปานใดเนาะค่ะเนาะ สะออนผักอีฉันบ่ค่ะ ผักอีฉันงามงามเนาะค่ะ